สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ผมอยู่ที่วิหารหลวงพ่อทองวัดบ้านด่าน ตำบลสร้างปี่อำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ในวันนี้จะพาทุกท่านนะครับไปชม บรรยากาศที่สวยงามของวิหารหลวงพ่อทองกันนะครับคุณผู้ชมครับ ตรงนี้ก็มีคนมา ทำบุญ กันเยอะทีเดียวนะครับ วันนี้ครับ เดี๋ยวจะพาทุกท่าน เดินขึ้นไปที่วิหารหลวงพ่อทองกันนะครับ โอ้ เดี๋ยวมาทางนี้นะครับ นี่คือวิหารหลวงพ่อทองวัดบ้านด่าน ตำบลสร้างปี่ อำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ซึ่งก็เป็นวิหารที่ สวยงามมาก ๆนะครับ เดี๋ยวพาทุกท่านเดินขึ้นไปชมบรรยากาศครับ เดี๋ยวขึ้นไปไหว้หลวงพ่อทองนะครับ ที่วิหารหลวงพ่อทอง วันนี้นักท่องเที่ยว มากันเยอะทีเดียวนะครับ วันนี้ เป็น พญานาคที่สวยงามมากๆนะครับ เป็นรูปปั้นพญานาคนะครับ เดี๋ยวมาชม โอ้ข้างในเย็นดีมากๆนะครับ สวยงามมากครับ ก็คือบรรยากาศภายใน วิหารหลวงพ่อทองนะครับ ก็สวยงามครับคุณผู้ชม
เธอรอให้แกให้ รอแกเดินขึ้นมา
นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับก็คือวิหารหลวงพ่อทองวัดบ้านด่าน ตำบลสร้างปี่อำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ